โอเคครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Guopop Channel กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นยังไง คิดถึงกันบ้างไหม หายไปสี่สัปดาห์เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่ได้เลิกเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะลบเกมนะครับ ยังเล่นต่ออยู่ แต่ว่าด้วยที่ติดธุระแล้วก็ไปแข่งเกมอื่นอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้กลับมาเล่น เอาละ วันนี้ก็ จะกลับมาเล่นให้หายคิดถึงเลย ก็จะเล่นเป็นตัวของ ยามาโตะนะครับผม อ่า ในตานี้ ใน map Thriller Bark ด้วย เพราะว่า map มันโล่งไง ผมชอบสายวิ่ง map โล่งอะ แต่ว่าผมไม่มีคิงกับไคโดเขียว ก็เลยเอาสองตัวนี้มา ใจก็อยากจะทำคลิปของทาฟาก้าอยู่นะ แต่ว่า step ไม่ได้ บางคนนี่เล่นเก่งก็เก่งไปเลยนะ dodge เก่ง กันเก่ง แล้วก็ใช้ skill เก่งก็ โอเคเลยอะ ขึ้น เอส เอส ได้สบาย ผมก็ไม่ได้เล่นมาสามสัปดาห์ rank ก็อยู่ที่ rank S ลบนะครับ ไม่รู้ว่าฝีมือจะหายไปขนาดไหน เพิ่งกลับมาเล่นกัน อ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย มาขั้นแรกเราก็ขึ้นไปข้างบนเลย ที่โล่งๆ ที่โล่งๆ ยามาโตะนี่ชอบมากเลยนะครับ ในการเข้าไปเล่นเป็น อ่า แถวสอง แล้วก็ตัวเข้าไปอ้อมหลังไปทำอ่ะ อ้อมหลังไปกินธงอ่ะ อ่า มาตัวแรกจะเป็นอะไรเอ่ย Snake Man โอเค ไม่เป็นไรให้เพื่อนเราไปจัดการ แต่พัวไปหนึ่งทีก่อน แล้วก็เอาธงนี้กัน อ้าว ใครอ่ะ มา คิวแรกต้องมาละ จังหวะนี้รับไป เฮ้ย Snake Man ตามไม่เลิกเหรอ ตามไม่เลิกเหรอ เอายังไงเพื่อน ขอทีเดียว โอ้โห แม่งเอ้ย เกือบไปแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราก็เล่นเหมือนเดิมครับ โซนเอาธง ถ้าเราได้ธงเกิดเขาหา เขาอ่าจะต้องมีสักตัวหนึ่งแหละมากันอ่ะ แล้วจะทำให้เสียเวลาในการมาแย่งธงเกิดคืนด้วยครับ แต่ถ้าแรงสูงๆแล้วเขาไม่ค่อยสนใจนะครับ ธงเกิด เขาจะกลัวเฉพาะไคโดอ่ะ เอาไว้พลิกเกมอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครมาก็เลยไม่น่ากลัวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยามาโตะก็เล่นได้ เอ้า ชิริว ชิริวบัก ทีเดียวก็พอแล้วครับ เลือดคุณเหลือน้อยนะ่ะ มา เอายังไงจะเกิดสี่ไหมตรงนี้ เกิดสอง ติดบูทด้วย มา ตัวไหนจะมาลองบูทของยามาโตะหน่อยไหม มาเลยทาฟาก้า โอเค รูมมาเรียบร้อย ก็ตีธรรมดาเลยสิครับผม อ่า เฮ้ย จะจบห้าได้ไหม จะจบห้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่คิดว่าจะจบห้าได้นะ จบได้ไหมเนาะ ไม่รู้ สี่ตัว สี่ตัวจะกันธงยังไงวะเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง งานละ งานเข้าละ จะจบวิเดียว โอเคครับ การันตีวินไปเลย แหม มาตาแรกก็ชนะไปเลยนะครับ ห้าธง โอ้ย โล่งใจ อืม ค่าสี่ ค่าสี่ชิงสอง แต่ แต่ชิงไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับ ที่จริงมันต้องชิงได้เยอะกว่านี้ อ่ะ ตัดมาที่ gameplay ที่สองเลยนะครับ เรามาเจอกับอะไรบ้าง มาดูกัน อืม อืม สีน้ำเงินสามตัว สีน้ำเงินนี่มันชนะสีแดงไม่ใช่เหรอ แถมเป็นตัวสถานะด้วยตัวหนึ่ง สีเขียว แต่ไม่เป็นไรครับ เหมือนเดิม สูตรเดิมครับ ขึ้นไปโซนสามธงก่อน แบบนี้สำคัญที่สามธงนะครับ ถ้าหากไม่ได้เอาตัวพลิกเกมมาเช่น คิง หรือว่าไคโดวิ่งเนี่ย เราควรที่จะขึ้นมากันนะครับ มายังไงลูฟี่ อ้าว พุซันมาเฉยเลยมาเลย เข้ามาเข้ามาเจ้าพลเรือเอก อดีตพลเรือเอก <laughs> พูดผิด มาสิ มาสิ เลลี่ โชว์หน่อย จัดไปหนึ่ง perfect dodge โอเค ทีนี้หน้าที่เราละ ยังไงเพื่อนดึงธงไหม ดึงธงไหม โอเค ดึงก็รับไปหนึ่งที อ่ะ เหลืออีกทีเดียว มา เอายังไง เอายังไง เป็ดสิครับ อย่างนี้ โอเค ดอทเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีทางหนีแล้ว เลือดเหลือแค่นั้น ถ้าเมื่อกี้ผมใช้ skill counter ไม่โดนก็จะไล่ทุบนะครับ มา ลูฟี่ ลูฟี่ อย่าเพิ่ง ขอร้อง ขอธงก่อน โอเค สี่หนึ่ง เอา สามสองละ ยังไง ยังไง ลูฟี่ เนี่ย เขารู้จังหวะ เอาอีกละ จะตายไหมนะ <laughs> จะตายไหม ไม่ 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 แชง โห อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาคืน เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เวลายังเหลือนาทีครึ่ง ผมก็จะเล่นเป็นยามาโตะเหมือนเดิม ผมยังรอได้ อ้าว แล้วมาบุกสองอย่างนี้ คิดรอ นายต้องจัดการละ คิดรอ คิดรอ พัวเขาให้ โดนไหม ไม่โดนอ่ะ <laughs> เอานะ ฟาดไปครับ หนึ่งทีพอเลย เป็นไง แชงมารินฟอร์ด เมื่อกี้นายทำเราแสบมากเลยนะ ตอนนี้นายเลือดเหลือน้อยแล้วนายเข้าใจไหม ความรู้สึกมันเป็นยังไง เอาเก็บเลือดก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขามาเก็บนะครับ ถึงแม้เลือดจะเต็มแล้วก็ตาม ต้องเห็นแก่ตัวแล้วขี้งกเล็กน้อยนะครับ <laughs> ปล่อยไม่ได้ โอเค เราชิงล่างแล้ว ทีนี้มันต้องมีสักตัวสองตัวแหละที่ต้องมาชิงธงเกิดในฝั่งของตรงข้ามนะครับ โอเค เลลี่ดอนแล้วก็เจอฟาดไปหนึ่งที อ้าว โซโลซ้อน อืม พลาดละ โอเค เราอาจจะเสียธงนะครับ เจอกับเลลี่ เลลี่ตัวนี้ก็เล่นได้อยู่นะ เสียธงจริงด้วย แต่เราติดบูทว่ะ ชิงคืนได้อยู่แล้ว ไม่ชอบเลย skill เนี้ย เอ้ย สถานะเนี้ย ฟาดไปหนึ่งทีพอแล้วครับ เลลี่นายมา แล้วก็ชิงธงคืนกันเลยนะครับ โอ้ย เอาว่ะ สี่หนึ่งว่ะ ห้า ห้าศูนย์ เป็นยังไง จะจบได้ไหม จบไม่ได้ จบ สี่หนึ่ง ก็ได้ มา ตัวไหนมาเอ่ย มาแชงเหรอ ฝากไว้หนึ่งทีก่อนที่จะลากัน โอเค ตาที่สองก็บิดขี้เกียจได้เล็กน้อยเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้เล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า อืม ได้ที่หนึ่ง ชิงสาม ค่า ค่าสาม โอเค ก็ยังโอเคนะ ผมว่ายังดีเลย ดีกว่าค่าได้น้อยแล้วก็ชิงได้น้อยด้วย ถือว่าตานี้ดึงศักยภาพมาได้ระดับหนึ่งเลย ถึงแม้จะยังไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปการกลับมาเล่นของผมนะ ในรอบ สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์นี้ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรือเลิกเล่นนะครับ คือผมไปแข่งเกม อาร์ โอ วี ครับ ของที่บริษัทเขาจัดให้ครับ การแข่งกีฬา e-sport ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นตรงนี้ครับ แต่ก็แข่งจบแล้วนะ ก็น่าจะได้ อ่า ประกาศผลวันที่ ยี่สิบสอง ในเดือนหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ยังเฝ้าติดตามแล้วก็รอดูผลงานผม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ยังไงก็ อ่า อยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะลองทำดูครับ อยากให้เล่นตัวอะไร อยากมีอะไรแนะนำหรือมีทริคแนะนำอะไรแนะนำมาได้เลยนะครับ ผมจะรับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย